ต่อไปนี้ ทำอะไร ก็ขอให้เจริญ ยิ่งขึ้นไป มีโชคมีลาภ
เรียกอะไรเสริมบารมีนะเสริมบารมีเสริมเป็นมงคลเสริมโชคเสริมลาภอันนี้ก็อยู่ที่โยมของการเจิมเนี่ยเป็นให้เป็นกำลังใจแก่ญาติโยมเจิมอย่างมีสติ การที่จะทำมาหากินอะไรก็ขอให้ใช้หลักคุณธรรมหลักความซื่อสัตย์ขยันอดทนนะหลักธรรมะ ลำดับต่อไปก็ตั้งนะโมสามจบ
วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมใดๆที่ข้าพเจ้า ได้ประมาทพลาดพลั้ง ต่อหน้าก็ดี
แนะนำนะครับสำหรับสายมูสายความเชื่อนะครับกับการเจิมมือเจ้าสัวนะครับตำรับ วัดไผ่สามตำลึงนะครับตำบลไทรงามอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเรียกได้ว่าเป็นสถานที่มูแบบลับๆนะครับบอกกันแบบปากต่อปากเรียกว่ามีข่าวสารเนี่ยได้ยินมาเข้าหูนะครับทำให้นะครับช่องมนต์ขลังขมังเวทก็ขอมาติดตามดูนะครับในการทำพิธีเจิมมือหรือจานมือนะครับแบบฉบับของวัดไผ่สามตำลึงนะครับโดยหลวงพ่อเล็กเจ้าอาวาสวัดไผ่สามตำลึงนะครับซึ่งท่านนะครับเป็นหนึ่งในศิษย์ที่ได้เรียนรู้วิชานะครับในสายของวัดกลางบางแก้วนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเกี่ยวกับยาจินดามณีหรือเบี้ยแก้นะครับเรียกว่าน่าสนใจมากๆเราก็เลยขอโอกาสนะครับในการเข้ากราบเรียนสัมภาษณ์นะครับเพื่อที่จะได้รับรู้ที่มาที่ไปนะครับและต้องบอกนะครับว่าวัดไผ่สามตำลึงนะครับเดินทางไม่ยากนะครับใครสนใจนะครับอยากจะเจิมมือเจ้าสัวนะครับ ก็สามารถมาที่วัดไผ่สามตำลึงได้และตอนนี้ครับมาฟังบทสัมภาษณ์หลวงพ่อเล็กเจ้าวาดกันครับ
อาตมาภาพพระครูปลัดวิทยาฐานธรรมโม ในอดีตนั้นเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกลางบางแก้ว เป็นมาอยู่หลายปีก็ประมาณร่วมประมาณสัก18 ปี นะที่อยู่วัดกลางบางแก้วอยู่กับรับใช้หลวงปู่เจือ ปิยสีโลแล้วก็หลวงพ่อบุญช่วย อาทโลก็คืออดีตเจ้าอาวาสวัดกลางบางแก้ว ทั้งสองรูปนี้เป็นพระเถราจารย์ในวัดกลางบางแก้วที่ เป็นลูกศิษย์หลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่ม นะทั้งสองรูปแล้วก็ได้อยู่จำพรรษาช่วยงานที่วัดกลางบางแก้วเนี่ยมา10 กว่าปีก็คือเกี่ยวกับเรื่องทั้งการศึกษาทั้งปริยัติปฏิบัติ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทำวัตถุมงคล ของวัดกลางบางแก้วก็ได้มีหน้าที่ดูแลแล้วก็ได้เป็นเลขานุการเจ้าคณะตำบลบางกระเบา แล้วก็เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกลางบางแก้ว แล้วก็ได้ ดูแลเรื่องวัตถุมงคลเช่นเบี้ยแก้ แล้วก็พระเจ้าสัว รุ่น3รุ่น4รุ่น5แล้วก็พระชัยวัฒน์ ปี57พร้อมทั้งพระเครื่องต่างๆรูปเหมือนต่างๆในตั้งแต่งานลูก ทองปิดทองลูกนิมิตปี52เป็นต้นมา52มาถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณสัก16 ปีถึง68เนี่ยจริงๆแล้วบ้านอาตมาก็อยู่ข้างๆวัดกลางบางแก้ว แต่เมื่อก่อนนี้เป็นเด็กๆอ่ะก็คือเรียนชั้นประถมศึกษาโรงเรียนวัดกลางบางแก้ว แล้วก็พอมาถึงม.1 ม.2 ม.3 นั่นก็เป็น ลูกศิษย์หลวงปู่เพิ่มก็คือไปเรียนโรงเรียนเพิ่มวิทยา แต่ตัวอาตมาจริงกันเด็กๆก็ยังทันหลวงปู่ยังไปนอนเฝ้าศพหลวงปู่เพิ่มสมัยก่อนเก็บตรงไว้ศาลาพงศ์พรสมัยก่อนนั่นนะ แต่ผ่านมานานแล้วผ่านมาโอ้โหร่วม40 ปีแล้วมั้งเพราะตอนนี้อาตมาภาพก็55ตอนนี้นะก็อยู่บ้านก็อยู่นครชัยศรีนะโยม แต่ปัจจุบันนี้ทางคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐม ได้ส่งตัวอาตมามาเป็นเจ้าอาวาสวัดไผ่สามตำลึงตำบลไทรงามอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมเนี่ย ตั้งแต่พ.ศ. 64 65 66 67นะก็ประมาณ3 ปีกว่ารวมๆ4 ปีที่มาเป็นเจ้าอาวาสวัดไผ่สามตำลึง ก็ได้มีโอกาส ได้มาทำเหรียญหลวงพ่อสุโขทัย เป็นเหรียญรุ่นแรกแล้วก็ได้มีโอกาสมาทำเบี้ยแก้เบี้ยกันที่โดยตำราจากวัดกลางบางแก้ว เพราะในอดีตนั้นตัวอาตมาภาพเองก็ เป็นผู้ตีเบี้ยไปฝึกเรียนกับหลวงปู่เจือมั่ง กับช่างเล็กมั่งแล้วก็ช่างนวยช่างศิษย์ สมัยรุ่นหลวงปู่เจือตอนนั้นหลวงปู่เจือทำไม่เยอะหรอกทำประมาณสักวันไม่เกิน10 ตัวพ.ศ. 4ประมาณ42 43เนี่ยมั้งตอนนั้น แล้วก็มาตีให้หลวงพ่อช่วยบุญช่วยอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยอีกประมาณร่วมๆสัก5-6 ปีได้ นะคอยแกะบล็อกคอยอุดชันคอยทำอะไรหลวงพ่อก็สอนนะเขาก็สอนมาอ้าวเล็กทำอย่างนี้อย่างนี้เราก็ทำตามหลวงพ่อมา ก็รุ่นต่อรุ่น แล้วก็มาได้จากหลวงพี่เกษม พระเจ้าวัดวัดทุ่งน้อย นะได้ไปเรียนรู้จากพี่เสมมั่งในเรื่องตำราเบี้ยแก้ แล้วก็หลวงพี่ตึงหลานหลวงปู่เพิ่ม พี่ตึงเขาบวชสมัยนู้นสมัยตั้งแต่เรายังเป็น เล็กๆอยู่ที่พระกลางบางแก้วรุ่นอาจารย์มหาดง ในอดีตนั้นพระอาจารย์มหาดงก็เป็น ถ้าพูดถึงยุคปัจจุบันแต่ท่านเสียมรณภาพไปแล้ว ก็เป็นเจ้าวาดวัดท่าโป๊ะจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เพิ่ม หลวงพี่นิกก็เป็นอาจารย์เราเจ้าวาดเสียทองวัดลาหูอะนะแล้วก็ มีหลวงพ่อเชิญวัดกลางคูเวียงหลายวัดมากเลยอะที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่แล้วก็หลวงปู่นิพโยเจ้าวาดวัดกกตาล นะก็สนิทเพราะหลวงปู่เพราะเราเป็นเด็กวัดแถวนั้น บ้านอยู่นั้นแหละใกล้ๆเล่นมาแล้วก็เล็ก แต่ปัจจุบันนี้ก็ได้บวชได้พรรษาแล้วก็มาสัก25แล้วโยม25 ปีผ่านมาแล้วก็เลย มาอยู่วัดไผ่โดยทางคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐมส่งมาเป็นเจ้าอาวาสก็ได้มาพัฒนาวัดมาบูรณะซ่อมแซมมาทำให้ประชาชนศรัทธา ประชาชนเกิดความเลื่อมใสในหลักธรรมคำสอนของเรื่องของพระพุทธศาสนาของเรา ศาสนาของเราก็จะสอนเรื่อง การให้ทานรักษาศีลมั่นภาวนานะ ให้ทานรู้จักให้อภัยให้รู้จักเมตตาซึ่งกันและกันนะถ้าคนมีศีลก็ไม่เข่นฆ่ากันไม่ลักทรัพย์ไม่มุสาไม่วาทาไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน นะทานศีลแล้วก็หมั่นภาวนาทำให้จิตสงบจิตสงบแล้วก็มีทำให้ปัญญาเกิดได้นะเป็นเรื่องของหลักศาสนาก็ได้มา ช่วย พัฒนาวัดระยะ3 ปีกว่าที่มานี่ แต่ปัจจุบันเนี่ยอาตมาภาพก็ได้ทำเครื่องราง คือที่ได้เล่าเรียนมาจากหลวงพ่อบุญช่วยคืออดีตเจ้าวาดพระกลางบางแก้วด้วยนะ
ครับ
เพราะอาตมาภาพเนี่ยเป็นเลขานุการแล้วก็เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดพระกลางบางแก้วมาหลายปี
ครับ
ปัจจุบันนี้ได้มีโอกาสก็เลยมาสร้างแล้วก็ได้ให้โยมเขาเอาไปกันเอาไปแก้กันอะไรกันก็เขาก็ไปบูชาปัจจัยแล้วก็ได้ปัจจัยมาก็เนี่ยมาสร้างศาลาของเครื่องใช้ในวัดนะเอาไว้บำรุงค่าไฟค่าน้ำวัด แล้วก็ส่งพระเรียนที่มจร เพราะตอนนี้ตัวอาตมาเองก็ส่งพระที่เรียนมจรหลายรูปเหมือนกัน ประมาณ 4-5 รูประดับ ปริญญาตรีอยู่ตอนนี้ นะปริญญาโทจบไปแล้ว1 รูป ตัวอาตมาภาพเองก็ยังเรียนอยู่แต่เรียนระดับดุษฎีบัณฑิตอยู่ก็ใกล้ใกล้จะจบแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ได้มา ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง การเสริมสิริมงคล ก็เสริมได้ก็ต้องมีคุณธรรมด้วย เป็นคนดีด้วยรักษาศีลด้วย มีสัจจะมีธรรมะสัจจะแปลว่าความจริงใจธรรมะแปลว่าความข่มใจ แล้วก็มีความสงบมีสันติ แล้วก็มีขันติมีความอดทน การจะเจิมฝ่ามือหรือว่าอะไรก็ต้องเป็นเรื่องของกุศลเสริมบารมีแต่ตนเองก็ต้องถือศีลถือคุณธรรมด้วยถึงจะดี นะ
ครับ
จะให้เป็นแบบ คนไม่ดีมาเจิมยังไงมันก็คงไม่มีโชคมีลาภหรอก
ครับ
นะก็ต้องอาศัยคุณธรรมมีศีลมีหลักศีลห้า เว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกามเว้นจากการพูดเท็จเว้นจากสิ่งเสพติดสุราเมรัยต่างๆเมื่อเรางดเว้นแล้วมีคุณธรรมแล้วมาเสริมมงคลก็อาจจะเป็นไปได้นะในเมื่อในอากาศธาตุใน โลกเนี่ยไม่มีใครมองเห็นด้วยตาเปล่าบางทีเราเทพพระดาทั้งหลายเขาก็ดลบันดาลให้นะก็ต้องสร้างบุญสร้างกุศลไป นะอันนี้ก็ตัวอาตมาภาพเองก็ จริงๆแล้วก็เป็นลูกศิษย์สายพระกลางตรงๆนะ ก็ได้มาเป็นเจ้าอาวาสก็เหมือนกับว่าต้องมาสร้างจากลำแข้งอ่ะโยมนะ สร้างลำแข้งเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่แล้วก็สร้างด้วย วิจาจรณะก็คือสร้างด้วย บุญของตัวเอง แล้วก็กำลังตัวเอง นะแต่ถ้าอาศัยบารมีหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มหลวงปู่เจือหลวงพ่อบุญช่วยเนี่ยก็ต้องไปวัดกลางบางแก้วเพราะว่าวัดกลางบางแก้วนี่ต้นตำรับยา วาสนาจินดามณี ต้นตำรับพระเจ้าสัวที่ดังที่สุดในประเทศไทย เหรียญหล่อรุ่นหนึ่งเนื้อยาก็ดีแล้วก็เบี้ยกันเบี้ยแก้ต้องวัดกลางบางแก้ว นะ ไม่ก็หลวงปู่รอดวัดในโรง ซึ่งเป็นสหธรรมิกสมัยก่อนหลวงปู่บุญหลวงปู่รอดนี่ หลวงพ่อโหน่งวัดคลองบาดัน หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว หลวงพ่อเดิมนครสวรรค์ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงแจ้งวัดตากล้องอะไรเงี้ย ก็จะอยู่ยุคของหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่ม แต่สมัยเราเด็กๆเนี่ยเราก็ทันหลวงปู่เพิ่ม ก็ยังได้มีบารมีได้ไปกราบ ให้หลวงปู่จานหัวกบาลเนี่ยสมัยก่อนเด็กๆกันนะ
ครับ
เอาไปกับหลวงพ่ออาตมาบวชพระ ชื่อหลวงตาอิ่มก็ไปกับแกก็อยู่วัดใหม่ก็เดินเข้ามาแล้วก็ไปขอมวลสารหลวงปู่เด็กๆนะ อยู่กับหลวงปู่ภูหลวงปู่ภูก็บอกว่าอะไร เล็กเล็กไปนู่นไปกับท่านนวลนี่เจ้าวาดวัดป่าชื่ออ้วน ให้ไปขอมวลสารหลวงปู่เพิ่มปู่เพิ่มก็ให้มาให้พระมาให้ผงมาแล้วก็มาบททำ ในปี20นะพ.ศ. 2520ตอนนั้น พอดีพ.ศ. 2521เนี่ยเทรูปเหมือนหลวงปู่ผูที่วัดใหม่ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นลานดิน ต้นไม้เยอะแยะหมดเป็นลานดินนะไหมเรื่องเขาเล่าเรื่องเก่าเยอะเยอะมาก แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้อาตมาภาพก็50 กว่าพรรษาประมาณ25ย่าง26แล้ว ก็อาศัย ที่อยู่ได้นานเนี่ยอาศัยหลัก คือมันศึกษามันปฏิบัติ แล้วก็ปล่อยวาง ปล่อยวางบางเรื่องปล่อยวางที่ไม่ยึดติดตัวร่างกายก็คือถือศีลทำสมาธินั่งสวดมนต์ภาวนา ว่าทุกวันเนี่ยเราก็ไม่รู้จะอยู่นานไม่นาน เพราะว่าชีวิตคนเราบางทีไม่แน่ อาจจะพรุ่งนี้ก็ไม่อยู่นะอีก 4-5 วันจะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เราทำวันนี้ให้ดีพรุ่งนี้เราจะเพิ่งรับรู้แต่วันนี้ให้ดีพรุ่งนี้มันก็ดีตาม
ครับ
แต่ถ้าวันนี้ทำไม่ดีพรุ่งนี้ก็คงไม่ดีตามในหลักของธรรมะก็บอกว่า สัพพะปัสสะอากาลนังกุศลโสอุปสัมปทาสจิตตะธัมมนังเอตังพุทธานาสาสนังการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมการทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วนี้ ทำพระพุทธองค์ทั้งหลายตรัสว่าอย่างนั้นหมายความว่า การทำจิตตนให้สะอาดไม่ให้พร่องดำเนินตามหลักของพระพุทธศาสนาของเราก็คือ ศีลสมาธิและปัญญาในเรื่องของภิกษุมีศีล ศีลบริบูรณ์สมาธิก็เกิดเมื่อสมาธิเกิดปัญญามันก็เลยตรัสรู้ทำให้ปัญญาเนี่ยเป็นตัวรอบรู้แห่งเขาเรียกว่าเจโตวิมุตติญาณคือปัญญาวิมุตติหลุดพ้นด้วยปัญญาได้นะ ในท้ายสุดท้ายนี้ก็เพราะอาตมาภาพพระครูปลัดวิทยาฐานะธรรมโม เจ้าอาวาสวัดไผ่สำลึงหรือว่าหลวงพ่อเล็กที่ชาวบ้านเขาเรียก ตำบลไทรงามอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนี่ขออำนวยอวยชัยให้ญาติโยมทุกท่าน ที่มางานในวันนี้มาเจิมก็ดีมาไหว้หลวงพ่อสุโขทัยก็ดีหรือว่ามาปิดทองมาเสริมเป็นมงคลก็ดีในวันนี้ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย ด้วยอำนาจบารมีแห่ง หลุดพ้นของพระพุทธหลุดพ้นคนอิจฉาพระธรรมาด้วยล้างศัตรูผู้จอมผลาญเหล่าพระสงฆ์เหล่าล้างกิเลสมารขอคนหมู่มาจงพ่ายคุณไตรลักษณ์และขออำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ดลบันดาลให้ญาติโยมทั้งหลายมีอายุมีวรรณะมีสุขะมีพละปริภาณธนสารสมบัติจงทุกประการคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ประกอบชอบด้วยความเป็นธรรมแล้วขอสิ่งนั้นจงไซ จงพลันสำเร็จและเสริมสิริมงคลทุกๆคนทุกท่านเจริญพร